โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ทางช่องเกาะติดครับสาวน้อย นะครับ โอ้ การอำนวย เบิ่งรถแห่ครับ ก่อนสิ ออกเดินทางครับ ก่อนจะออกเดินทาง วันนี้สองกะครับอยู่ขอนแก่นทั้งสองกะที่สองนี่มีโคโยตี้ด้วยครับ โคโยตี้นะครับ อันนี้เป็นรถ จานนักดนตรีนะครับแล้วก็ ศิลปินบางส่วนครับของรถแห่ครับ แอดมินเบนครับเป็นคนขับนะครับแอดมินจอนจัด <laughs> นะครับ จานปืนกับเมื่อมีจอนจัด ซ่อนหันซ่อนนี้ รายงานกันก่อนครับว่ามือนี้ไปเล่นอยุไซเนี่ยนะครับ อืม อันนี้ไปแสดงอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ การแรกครับพี่น้องครับ แยกไฟแดงครับบ้านเป็ดครับ นี่ สิบหกนาฬิกา ถึง สิบเก้านาฬิกาโอ้โห นะครับหลังจากติดแอร์เรียบร้อยพัดลมผมเพิ่งเอามาครับนี่ครับ นี่พัดลมเดี๋ยวติดทีหลังก็ได้เพราะว่ามีแอร์อยู่แล้วนะครับใส่แอร์แล้วเรียบร้อยว่าน นะครับ เรียบร้อยมาพี่พัดแอร์เออเรียบร้อย พัดลมมาหอดแล้วเดี๋ยวจะให้พี่ภพดำเนินการ มีแอร์แล้วสบายแล้ว เรียบร้อยครับนี่ มีกะแรกนะครับ กะที่สองครับพี่น้องครับ นี่ครับอยู่ขอนแก่นครับ ตลาดสำราญทองพลาซ่าครับบันสำราญพี่น้องครับ สองทุ่มครึ่งถึงห้าทุ่มครึ่ง นี่สำหรับสิบสองล้อสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ โอ้โหนะ จังจังจังคักนะครับ วันนี้สองกะอ่ากะที่สองนี่มี โคโยตี้พร้อมนะครับ โอ้โห จะทันงานไหมครับแบบนี้ ทันแน่นอนครับเรียบร้อยครับ อันนี้ตั้งเปิดหู้มันไว้บ่ ข้างหน้านี่ไหม หู้น้อยๆ
หลุดลงมันบ่มีตัวเกี่ยว
โอ้เดือยมันน่ะ
งานอยู่เลย
โอ้
กับซึ่งเก่าสองหากันแด
อืมสิท่านบ่นี่ท่านยุ่นบ่นี่
ท่านครับท่าน
โอ้โหนี่ ท่านพี่น้องครับยืนยันท่านนะครับผม เออ
ขับรถตามไป
เดี๋ยวรถส่วนตัวไปติ
ตัวเดี๋ยวพี่ไปซื้อของ
ฮะ
ตอนนี้แลนซื้อของ
โอ้เอา
ซื้อนี่
โอ้นี่นะครับ ส่วนวงสองครับพี่น้องครับ วงสาวน้อยลำเพลินโชว์ สาวน้อยลำเพลินโชว์ นี่ครับ วัดศรีทองนพคุณครับเสลภูมิ นะครับ บ้านน้องฮักแพงนะจ๊ะอ่าแล้วก็วงหนึ่งครับพี่น้องครับ อุบลรัตน์ครับ นี่อำเภออุบลรัตน์ โอ้เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อนนะครับ ใกล้มองใดไปมองหันครับพี่น้องครับไปเป็นกำลังใจครับ อ่า ออกเดินทางแล้วครับ ส่งกำลังใจครับ สำหรับรถแห่ส่วนวงสองโอ้ พี่น้องกระทาหลายทางละเอียดนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องด้านหน้าเวทีแหละครับรับชมกันในทางคลิปต่างๆนะครับ อืมและตอนนี้นะครับเอ้ยเมื่อวานนี้นะครับเพราะเป็นตอนนี้เมื่อวานเนาะ อยู่ อำเภอปางกูจังหวัดศรีสะเกษครับโอ้ย พี่น้องหน้าเวที ล้นหลามครับเต็มเลยครับ เต็มสังกะสีเลยสำหรับเมื่อวานนี้นะครับ สุดยอดครับนะฮะ โอ้นี่ ไม่เบิดเลยนะครับพี่น้องเบิกไม่เบิดนะครับ นี่ นะครับ พัดลมแบบนี้นี่เป็นพัดลมค่อยเย็นนะครับเนาะ อยู่แถวบ้านผมเนี่ยหลายนะครับผู้ใด อยากได้นะครับอืม ทักมาหาผมนะครับถามผมได้นะครับเพราะว่า มันเป็นหม่องมันไหมนะฮะ หม่องรับซื้อของเก่าอ่ะเพราะว่าซื้อแอร์มาก็ได้ค่อยเย็นนะครับเพราะลมตัวนี้จะอยู่คอยเย็นนะครับมันจะอยู่ค่อยเย็นแอร์นะครับแล้วมันเย็นมัน ลมมันจะออกเป็นเหล้านะครับลมมันจะออกตรงนะครับกว่ากว่าพัดลมหนากลมนะครับมันจะ ผมว่ามันโอเคกว่ากันนะ แต่ว่าเรื่อง ไฟนี่ก็ ถ้าไฟบ้านนี่ก็บ่ค่อยเหมาะปานใดเพราะว่าใช้ไฟค่อนข้างเยอะนะครับ นี่นะครับ ติดตั้งแล้วเรียบร้อยเมื่อคืนครับ ไม่แกะกล่องหลายแสนบาทเลยครับ เพิ่มระบบไฟให้กับน้องพรีเมียม อืม วันนี้สองกะจุกๆนะครับ ติดแอร์ให้แล้วเรียบร้อย มืออื่นวันที่ห้าวันที่หกนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ของเฮากะ ว่างสองมือนะครับว่างสองวันนะครับ ส่วนมืออื่น วันที่ห้า เล่นอยู่ บ้านเข้านะครับ อยู่ชัยภูมิครับ แล้วก็วันที่หกสาวน้อยเป็นแพงวงหนึ่งเนาะ อยู่ทางชุมแพครับอ่า อ่าหกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญบัดนี้ วันที่สิบนี้นะครับ น้องอุ๋งอิงครับบนรถแห่สาวน้อย สิบสองล้อคันนี้แหละครับนี่ เต็มรูปแบบครับ อ่า งานเปิดสุ่มไก่พ่อเอกนะครับอยู่บ้านนี่แหละครับหนางานชมพี่ฟรีนะครับ ผู้ใดอยากเบิ่งบรรยากาศนะครับ เขากลุ่มปิดได้นะครับ มีกลุ่มปิดให้สำหรับ แฟนๆนะครับ ที่ไม่สามารถไปหน้างานได้นะครับเขาก็มีกลุ่มปิดให้เบิ่ง นะครับอ่าเป็นสคริปต์บนรถแห่แบบเต็มฉบับนะครับ เพราะว่าเป็นการแบบรับเชิญเลยนะครับ เป็นเต็มฉบับเลยนะครับ เต็มรูปแบบแล้วก็มีโคโยตี้พร้อมนะ บ้านอีหลานะครับ อ่ะ เงียบกริบครับ ออกงานเบิดซูหน่วย อ่าวงหนึ่งวงสองนะครับ รถแห่ นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องพบกันในคลิปใหม่สวัสดีครับ